มากูตำให้
ตำให้บ่
วางพอดี
บางอยู่บ่มันจะใหม่ได้มึงเบิ่งอันนั้นซะ
บ่ไหม แต่มา
เอารถเพื่อนบ่เป็นหยัง
เอา
เอาตำเอาตำ
มึงแม่งบ่ไว้ใจกู
ตำเอาตำตำตำเอาเพื่อน เอาอันเนี้ยวางไว้บนนี้
เอ๊ะเป็นอย่างรู้มาเก็ตคอนเทนต์แบบนี้วะ
แม่งแย่ว่ะ
แย่จัดอ่ะ นี่ใช่นี่ นี่เอา
มึงฉลาดแท้ป่ะเนี่ย โคตรเฮ้ยอาหารเราถูกสุขอนามัยนะครับ
ทำไมครับ เอา
โอเคโอเค กูกันรุ่นอยู่มันสิจบยังไง
ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง One Playground ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็อย่าพลาดความมันอื่นๆจากทางช่องครับไปเลยครับ ครับไปดู
เฮ้ยไม่ยัง
เฮ้ยบ่แม่น
บ่แม่น
ไปดูเลยไปดูเลยไปดูเลย